วันนี้ผมจะมารีวิวไมคราฟนะครับ ผมจะเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ part เดียวนะครับ สร้างเซิร์ฟก่อนนะครับ
ตั้งชื่อภาคเขาพร้อม
บอกได้
ดูนะครับเขาจะกำลังจะทำอยู่นะครับ ดีไหมครับ
โอ้โหครับแหลกโคตรแหลก
โคตรแหลกมากครับ
เอาชีวิตรอดนะครับ
สวิตไม่รอดเขาก็ตาย
เอาชื่อ เอา
ชื่อ เอ็ก เอ็ก
เอาทอมนะครับ
ครับครับ
เอาทอม ทอมเขียนคำว่าทอม
ทอม ทอกทอมครับ
ทอม ทอมหรือทิวนะครับ ผมอ่านไม่ค่อยออก เพราะผมไม่เรียนหนังสือไง
หอหีบสลีครับ
พูด พูดก็ไปเลยเลยนะ
อาบูจี
โอ้โห
สร้าง กำลังจะเซิร์ฟอยู่ครับเขาไปซื้อของผม
เดี๋ยวไปซื้อไอติม ไอติมจักบาทตัวกินน่ะ
อะไรหา
ฮะ
อ่าโอเคโอ้ยมันโทรศัพท์มาดิ
แต่ต่างคนต่างเบิ่งก็ได้ได้นะเปิดเพลงไงเดี๋ยวนี้นั่นน่ะเปิดเพลงไงปาน
ไม่ค่อยเรียน
ไอ้มึงมึงอะเปิดเพลงไง
ดูนะครับเขากำลังจะเข้าแล้วครับกำลังจะสี่จากกันด้วย
คนนี้นะครับป่าหนังโปกมากครับ ดูทุกวันไม่ใช่เหรอครับ
ดูนะครับโทรศัพท์ผมออกมาในนี้แล้วครับเสียได้แล้วครับเสียได้แล้วครับ
เริ่มแรกผมต้อง
นี่ตามมาโอ้ยจุงหลามา
เป็นอะไรแบบแบบอยู่นั่นนะ
อาเจ ซื้อเนี่ยจ่ายแม่สิบห้าบาทจ่ายเด้อ
ซื้อหยัง
ซื้อเนี่ย
ซื้อหยังเหรอ
จ่ายเนี่ย
ซื้อหยังเหรอ
ซื้อขนม
โอ้
จะกลัวไหม
ซื้อจักบาท
สี่ห้า
อุยเซฟบ้านแม่กูกินน้ำ
อีกไม่นานจักบาทปาม
ต้องหาบาทหาหาหาต้องหา
อาบาทบ่
เว้ยไม่จะบอกว่าหาหาหาต้องหาเดี๋ยวคุณหาหาเลย
สองอันเด้อ บ่ได้
อันนั้นหกบาทเนี่ยนะ
แต่สิบสองบาทสิบสองบาทอ่ะ
ที่สองก็แปด
อันละสามอันละสามบาทก็ต้องหก
ซื้อจักอันอ่ะ
อันเดียว
ก็จะบาทคิว
โอ้ยก็สามสิบ
ว่าแม่นห้าบาทว่าทอดทอดเจ็ดบาท
มาบัวเมียนว่าเราจะไปหนึ่งสาม
เออ
ก็ละสามบาท มึงนับเอา มึงวางสิบบวกอันลบออกสาม
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบบ่
เออ
ก็ทอดสิบเจ็ด
Yes อย่างนี้สิบเจ็ด เอามานี่
ป้าต้องไป
โอ้ ไอ้นี่ อย่า บึ้ย
โอ๊ตอ่า
ต่อ ไปไป
เอาละครับผมจะมาเล่นครับ
โอ้โห
รู้สึกว่ามันมี
โอ้โห
มาเดี๋ยวเวลา
หมู่บ้านแถวๆนี้นะ
เอาที่ไม่ต้องเดี๋ยวว่า
เอาเงินไปหาเกิดปะไปเปลี่ยวก่อน
ก็ต้องเล่าจากเปล่า
ขออะไรก่อนแป๊บนึง
มาห้าบักละ โอ้ยเดียว โอ้มา เดี๋ยวข้างหลังก่อน นะ
กินไหมไอติมนี่ครับ
ไปกันนะ
อันนี้ไม่เมีย
หมดใจนี้ก็ยัง
เออ
เรากันเนี่ยสิ
เอาเลยเรา
ผมจำได้ว่าเซิร์ฟนี้มันมีหมู่บ้านนะ
เนี่ย
จริงๆด้วยครับเซิร์ฟนี้มีหมู่บ้าน
ดูนะครับผมจะกำลังสิเข้าได้ครับโอ้โหครับเงินเต็มได้ครับ ชิบ อ้าว
เด็ก บอกกันนั่นนี่ยังวะ
อาเจน
พี่เอิร์ธไง
นี่วัดอยู่ ไอ้ผู้ว่าจริงโอ้เบาแต่แต่
ไปว่าเจนเจนคงตรง
ตั้งแต่ตอนเอออยู่บ้านสนุกตี สามขัง เจอสี่แต้ม
เจ็ดต่อ
ฮะเจ็ดแต้ม
เจ็ดห้า
มันเจ็ดหกเด็
เจ็ดสอง
เอ้าเจ็ดหกเออ
เจ็ดห้า เจ็ดหก
เรียนเป็นแถบนี้ล่ะ
ก็เลยไม่แก่
เรียนลงเงินด้วยล่ะ ฮะเรียนลงเงิน ลงเงินจริง
ปุ้ง
เออ
ตำรวจมาจับเด้หามตำรวจมาเห็น
มันก็อยาก ฮะ
แต่
จับเดี๋ยวเราเล่นพนัน
พนันจังไง
ก็เล่นลงเงิน
โอ้โหครับกำลังจะทำได้เซิร์ฟแล้วครับ ดีมากครับ
โอ้โห
ดาบซามูไรเขาก็มีครับ
โอ้โหครับ
วิ่งไวๆเลยครับ
ผมขอตัดคลิปนะครับ
บุ้ยคนตั้ง
มี
ผมมีธุระนะครับขอตัดคลิป
ตั้งตั้ง เอา